สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Red Faction นะครับ
Hurry, Parker. Run for the far doors. I'm going into the control room to help open things up for you.
โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็ต้องพาเฮนดริกส์ไปที่ห้องควบคุมเพื่อเปิดประตูนะ เอาประตูไหนวะ
Got you, miner.
Well, look at this.
ไม่มี rail driver เลย
Hendricks has finally come out of hiding.
วิ่ง rail driver นี่วะ มาเข้ามา
Here's what mercs do to traitors, Hendricks.
เอา อุ้ย ตายแล้ว เฮ้ย โอ้ เฮนดิกส์ ไม่น่าเลย
Stop it. Don't let Ultor get away with it all.
โอ้ ย
You seem to be almost out of friends, Parker. Here come some of my friends to entertain you.
เฮนดิกไม่ น่าเลย นี่เฮนดิก โง่นัก โง่ โง่ สมหน้า
I'd stay myself, but I have other matters to attend to.
ตายซะได้ก็ดี โง่ดีนัก
You don't have a...
นี่ล้างแค้นเนี่ย ล้างแค้นให้เฮนดิกนี่แน่ นี่แหละล้างแค้นครับ ล้างแค้น
Death to miners! Come on, miner!
มา เยอะนักเหรอ มามา อ๋อ หมดหรือยัง หมดหรือยัง อ๋อ โอเค เอาให้เคลียร์ครับ เอาให้เคลียร์ ล้างบางมาให้หมด ล้างแค้นให้เฮนดริกส์ <laughs> น่าจะเคลียร์หมดแล้วนะ ไป
Evacuation notice. B Company should now be in evac transports.
Say your prayers, miner!
อ๋อ <laughs> ล้างแค้น ล้างแค้น นี่แน่ ฉันรู้ ฉันเห็น ฉันรู้ ฉันเห็น หุ่นหนาๆขนาดนี้ฉันรู้ น่าจะหมดแล้วแหละ
Eat this!
มาเข้ามายังมีหลงเหลือนะ
You're Side. Over here!
เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะต้อง
Help! Guards!
เปิดการใช้งานของ ยานรบนะ <coughs> เป็นยานรบลุงตู่ จากภาษีของพวกกูนะ แม่งเอาไปผ่านกันสนุกมือเลยนะพวกมึง โอเคมันจะมีทหารโผล่มาไหมเนี่ย
Please, leave me alone.
โอเคเดี๋ยวเรารอยานมาแป๊บนึง ทำไมมันช้าขนาดนี้วะเร็วๆหน่อยเร็ว <coughs> ไป
Evacuation notice. A company should now be in evac transports.
มาตายนี่แน่ ตายกันให้หมด มาเข้ามา เดินอย่าลบลุงตู่สู้เขา มาเข้ามา เย้ มา
Parker, I'm going to be the last person to see you alive.
แหมโทรมาคุยโทรคุยมาขิงแกมึง มาหมดหรือยัง หมดเอาไอ้เคลียร์ โอเคน่าจะเคลียร์แล้วไปลุยกันต่อ มา มาโอ้ย มาไม่หวั่นครับไม่หวั่น มา อุ้ย เอาทางตันนี่วะ โอเค น่าจะไปทางนี้นี่แหละ โอ้ย มายาลบลงตู่มาอีกแล้ว
Maybe I'll pay a visit to your parents when I get back to Earth. There won't even be a body for them to sob over. You and the rest of the scum will be vaporized in the blast.
มา
First wave of transports is underway.
ไฟหมดไฟหมดมา โอ้ย กว่าจะตายอะโถ โอเค เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างนี้นะ ไอ้มาซาโก้ศพหายซะงั้น <laughs> ก็จะยิงซ้ำซะหน่อย แล้วคืนใจ ก็ไม่ได้นะ ศพหายไปเลยนะ โอเค ดูเหมือนว่าเราเจอ EOS นะ
Parker, don't just... Masako set the timer on the bomb before she went up after you.
โอเคดู เหมือน
There may be only seconds left.
ว่ามาซาโก้มันติดตั้งเครื่องติดตั้งลูกระเบิดไว้
No time to untie me.
นะ
Grab the circuit analyzer in my front pocket and attach it to the bomb.
เดี๋ยวเราต้องกู้ระเบิดกันก่อนนะ โอ้โห มีละ โอ้โห สี่ ซ้าย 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 ขวา ซ้าย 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 ขวา ลง ซ้าย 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 ขวา ลง ซ้าย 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 ขวา ลง ขึ้น ซ้าย ซ้ายซ้ายขวา
30 seconds until detonation.
ลงขึ้น โอ้ย โห มึง ทำยังไงเปิดสูตรคอน
It stopped counting down.
ทราไม่ได้
Did I disarm it?
<laughs> ขึ้น ลง
Yeah, let's go with that assumption.
ขึ้นลง ขึ้นลง ซ้ายขวา A B A B
Hey, the antidote works!
Yeah, it seems to. Mind getting out of my face? We've got medics delivering it to sick miners all over the complex.
ให้ดู คาซีนเสียงดังจังเลย เดี๋ยวไว้สรุปตอนท้ายแล้วกัน
The plague will be history by tomorrow.
เนาะ
Okay, so what's the deal?
This facility is now under the command of the Earth Defense Force. Drop your weapons immediately. All armed personnel will be shot on sight.
That's the rescue force you called in, Parker. They'll clean up whatever mercs are left.
So, what now?
You're a hero, Parker. Relax, enjoy yourself. Start dating. Maybe look for a new job.
What are you gonna do?
Who knows? I won't be staying on Mars, that's for sure. Not after all this.
เอาละเดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนนะเกี่ยวกับฉากสุดท้ายนะ <coughs> หลังจากที่เราเก็บกู้ระเบิดไปได้แล้วนะ ยาแก้พิษที่ EOS ฉีดเข้าไปนั้นเหมือนจะได้ผลนะ ก็คือเขาไปเอามาจากไฟล์ข้อมูลของ KPEX นะไปแกะสูตรมันมานะ แล้วก็เอามาสังเคราะห์กันนะครับ หลังจากนี้ก็จะเอายาแก้ฉีดนะไปฉีดให้กับคนงานที่ติดเชื้อ The Plague นะครับ ส่วนกองยาน EDF นี่ก็ได้เข้ามาช่วยเหลือนะและเก็บกวาดสิ่งที่เอาทอทำไว้นั่นเองนะซึ่งจะไปในเรื่องของEDF ตัวนี้มันจะไปมีผล ในภาคที่ ชื่อว่า Red Faction Guerrilla นะเป็นภาคที่3ของค่ายนี้นะ ส่วนปาร์เกอร์ก็กลับไปที่โลกเพื่อหางานใหม่นะครับ เพื่อหางานใหม่นะสรุปก็คือตกงานนั่นเอง โอเค <coughs> ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับเกม Red Faction นะครับ สำหรับเกมต่อไปนี่ก็ไว้คิดดูก่อนนะครับว่าจะเล่นอะไรดีนะ เดี๋ยวถ้าเกิดรู้แล้วก็ จะเอามาลงแล้วก็ มาเล่นแล้วก็เอามาลงไว้ในคลิป ช่อง YouTube นั่นเองนะ เอาละครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ <coughs> พบกันใหม่คลิปหน้าเกมหน้า วันนี้สวัสดีครับ